สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานหลายวัน เนื่องจากว่าร่างกายนางไม่ค่อยพร้อมนะคะ นางได้ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เดือนกว่าละ แต่ก็ยังขยับร่างกายได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ลุกขึ้นได้ก็ประมาณสัก 10 นาทีกว่าๆ ก็ต้องมานอน เพราะว่าเจ็บหัวปวดหัวมากๆ ค่ะ นางได้ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากสะดุดขาตัวเองล้มห้องน้ำค่ะ แล้วหัวก็ไปชนกำแพงทำให้กระดูกคอหัก กระดูกคอข้อที่ 1 เลยค่ะ หักเป็นข้อที่อันตรายมากข้อแรกเลย ก็ลุกไม่ได้อยู่นานเหมือนกันนะคะ เป็นครึ่งเดือน อยู่โรงพยาบาลก็อาทิตย์หนึ่ง เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 23 ออกจากโรงพยาบาลก็วันที่ 1 จริงๆ แล้วหมอถ้าจากอาการเขาก็ยังไม่อยากให้ออกเท่าไหร่ แต่ตัวเองอยากจะออกเพราะว่าโควิดมันเยอะ โควิดเยอะ โควิดเยอะมากๆ เลย ก็กลัว เพราะกลัวว่าตัวเองจะติดด้วย กลัวว่าแฟนที่ไปเฝ้าไข้จะติดด้วย ก็เลยต้องขอหมอออกมารักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน พอมาอยู่ที่บ้านแฟนเขาก็หาสมุนไพรมาย่าง ก็ย่างอยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกัน กว่าจะลุกเดินได้ กว่าจะลุกไปไหนมาไหนได้ ก็ทรมานสุดๆ นะคะ พอหลังจากที่ลุกได้แล้ว นางก็มาทำคลิปนะคะ ก็ทำคลิปออกมาหลายอันอยู่เหมือนกัน แต่มันก็สุดทรมานเหมือนกันนะคะ ทำไปแล้วก็นอนไป คลิปกล้วยบวชชีกับคลิปข้าวเหนียว วุ้นข้าวเหนียวดำ ก็ทำไปสักพักก็มานอน นอนสักพักแล้วก็ไปทำ กว่าจะจบคลิป กว่าจะทำคลิปได้ โอ้ย สุดทรมาน สุดจะเหนื่อย แต่ใจมันก็ยังรัก ใจมันก็ยังอยากที่จะทำ กายไม่พร้อมแต่ใจพร้อม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฉยๆ นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ช่วงที่นางไม่ได้ทำคลิป นางก็ดูคลิปของเพื่อนๆ คลิปของคนอื่นๆ เหมือนกันนะคะ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวของนางครบ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่นะคะ นางก็จะทำคลิปออกมาอีกสักคลิปหนึ่ง เป็นคลิปฉลอง 1,000 Subscribe นะคะ แต่จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอดูกันนะคะ สุดท้ายนี้นางก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา การงานขอให้เจริญก้าวหน้า มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ